ยายน้อยช่องคนรักเกษตรค่ะยายน้อยมีอาชีพทำสวนผักเสี้ยนนะคะ วันนี้ยายน้อยจะอัปเดตอาชีพของยายน้อยหรือผักเสี้ยนของยายน้อยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มารับชมอาชีพของยายน้อยตามที่ยายน้อยจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะ นี่ค่ะ อาชีพของยายน้อยคือทำสวนผักเสี้ยนนะคะ นี่นำเสนอค่ะ หว่านเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวานะคะ นี่นะคะหว่านวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวา แล้วต้นประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นประมาณนี้อย่าให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ต้นประมาณนี้ อันนี้ยายน้อยได้ถอนหญ้าออกแล้วนะคะ หญ้าก็จะมีทั้งหญ้าผักขม ทั้งหญ้า หญ้าที่เรียกว่าหญ้าผักขมนี่เขาเป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งวัชพืชนะคะ นี่ยายน้อยก็ได้ถอน ถอนเขาไปทำอาหารไปต้มใส่มาม่าค่ะ แซ่บหลายอร่อยค่ะ นำเสนอค่ะ อัปเดตแปลงนี้ค่ะ กี่วันล่ะคะ หว่านวันที่สิบเอ็ดเนาะ แล้ววันนี้ก็วันที่สามสิบกะเท่ากับสิบเก้าวันเนาะ ถูกไหมคะ สิบเก้าวันเนาะ ต้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะ จากการตัดสินใจผิดพลาดค่ะ <laughs> จากการตัดสินใจผิดพลาดก็คือว่าเราไม่ได้ทำหญ้าแห้วหมูออกก่อนเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ไม่ ไม่ทำพื้นที่ให้มันละเอียดก่อน ให้มันที่ อ่า สมบูรณ์กว่านี้อะค่ะ การเจริญเติบโตของหญ้าก็เลยนี่ค่ะ งามเท่าต้นผักเสี้ยนของยายน้อยเลยค่ะ นี่นะคะ ยายน้อยให้ดู อ่า บริเวณกว้างๆนะคะ ขณะนี้ที่ยายน้อยอัปเดตให้เพื่อนๆดูก็เป็นเวลาเกือบๆจะ สิบหกนาฬิกาแล้วค่ะ ถอนหญ้ามาก ถอนหญ้ามาก ฟังยายน้อยพูด ถอนหญ้ายากมากค่ะ อันนี้คือส่วนที่ยายน้อยถอนออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าถอนครั้งเดียวก็ยังไม่เรียบร้อยค่ะ เราต้องมีการถอนซ้ำนะคะ นี่นะคะ ยายน้อยให้ดูนะคะ กับพื้นที่แปลงนี้ของยายน้อยนะคะ อ่า กับแปลงหนึ่งไร่กว่าๆค่ะ อุ้ยถอนยากถอนเย็นทำยากทำเย็น ยายน้อยจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ระหว่างที่ยายน้อยถอนหญ้าผักเสี้ยนเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ ให้ดูความแตกต่างนะคะ อันนี้ยายน้อยถอนหญ้าผักเสี้ยนเสร็จแล้วนะคะ ถอนวัชพืชเขาออกแล้วค่ะค่ะ เดี๋ยวดูให้ดูป่านี้ ป่านี้ นี่นี่แปลงข้างๆเนี่ยละค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้มีแต่ขี้หญ้าค่ะ อ้าว ใครเห็นต้นผักเสี้ยนบอกยายน้อยหน่อย เพราะว่าขี้หญ้าเขาจะงามกว่าผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนมีนะคะ นี่ไงคะผักเสี้ยน เห็นไหมคะ ต้นผักเสี้ยนค่ะ นี่ต้นผักเสี้ยน และนี่ก็ต้นผักเสี้ยนนะคะ ความสมบูรณ์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่ายายน้อยถอนหญ้าไม่ทัน อันเนี้ยต้นผักเสี้ยนเขาแอบอยู่นะคะ นี่นะคะ แอบอยู่ เดี๋ยวยายน้อยจะพาเพื่อนไปดูนะคะว่าอ่าตอนที่ยายน้อยมีการทดลองคุมกำเนิดหญ้าหรือว่าใช้ยากำจัดหญ้าและผลตอบกลับตอบรับเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ายายน้อยเห็นจากตรงนี้แล้วว่าถ้าเราไม่คุมกำเนิดหญ้าหรือว่าไม่ใช้ยากำจัดหญ้ารับรองอ่าผักเสี้ยนเราไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆค่ะ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวยายน้อยพาเพื่อนไปดูตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะค่อยๆแผนกล้องให้เพื่อนๆดูเนาะ อ่านี่นะคะ แผนกล้องให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่นะคะ เห็นเห็นขี้หญ้าเป็นอ่ากระหย่อมกระหย่อมนี่หรือเปล่าคะเดี๋ยวยายน้อยจะพาเพื่อนไปดูใกล้ๆเลยค่ะ กับการทดลองนะคะ ทดลองอ่าใช้ยากำจัดวัชพืชก็คือใช้ยากำจัดหญ้าแห้วหมูมาทดลองแต่เราทดลองไม่เยอะนะคะ เราทดลองแค่แปลงหน่อยเดียวค่ะ อันนี้คือแปลงที่เราไม่ได้ทดลองนะคะ นี่นะคะ แปลงที่เราไม่ได้ทดลองค่ะ และแปลงที่เราทดลองนี่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยพามาดูนะคะ แปลงที่เราทดลองคือหญ้าแห้วหมูค่ะยายน้อยได้ทดลองอ่าใช้กับหญ้าแห้วหมูนะคะ นี่นะคะน่ะหญ้าแห้วหมูเห็นไหมคะหญ้าแห้วหมูเขาจะมีอาการเนี่ยค่ะ ซึมเห็นไหมคะ ซึมนี่ค่ะ นี่ นี่ แต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ายายน้อยการันตีแล้วค่ะ ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้อ่าหายไปเลยนี่นะคะ นี่เขาบอกว่าอ่าหัวหัวเขาจะแห้ง แห้งตรงไหนล่ะคะเนี่ย แห้งตรงไหนเห็นไหมคะ หัวยังไม่แห้งไม่ฟอเลยค่ะเนี่ยยายน้อยบีบยังแข็งปึ๊กอยู่เลยเห็นไหมคะเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกการจะทำอะไรมันต้องมีการทดลองและยายน้อยก็ได้ทดลองแล้วถือว่าอ่ายาตัวนี้ไม่ผ่านค่ะ ยากำจัดหญ้าแห้วหมูนะคะ โอ้ยเสียงกำลังจะดังอ่าคนข้างสวนเขากำลังอ่าก่อสร้างเนาะนี่นะคะ หัวฝ่อตรงไหนหัวแข็งปึ๊กเลยเนี่ยค่ะอ่ายายน้อยอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอ่าการทดลองการทำสวนของยายน้อยเพียงแค่นี้นะคะนี่นะคะ ให้ดูกันมุมกว้างๆเลยค่ะสามร้อยหกสิบองศานะคะอ่าเดี๋ยวยายน้อยพาเพื่อนไปดูอีกจุดหนึ่งที่ยายน้อยอ่าได้วานวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเนาะโดยประมาณ อ่ายายน้อยพูดผิดไม่ใช่วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบหกค่ะ เพราะว่าสี่วันเนาะพอได้สี่วันต้นเขาก็จะขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวยายน้อยพาเพื่อน นี่เราจะไม่หว่านผักเสี้ยนพร้อมกันในทีเดียวเพราะเราจะถอนหญ้าไม่ทัน เราจึงจะแบ่งหว่านอันนี้นะคะ หว่านวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ เอ้ยพูดผิดค่ะยี่สิบเท่าไหร่นะสี่วันน่ะยี่สิบหกอ่ะหว่านวันที่ยี่สิบหก <coughs> นี่นะคะ ขึ้นแล้วค่ะเห็นไหมคะหญ้าทั้งนั้นเลยค่ะนี่นะคะ ต้นหญ้าแล้วนี่ค่ะ ต้นผักเสี้ยนเห็นไหมคะ ความต่างกัน แปลงนี้ยายน้อยก็เอาหญ้าไม่ทันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวยายน้อยจำเป็นต้องเอาหญ้ากำจัดหญ้า เอ้ย เอายากำจัดหญ้ามาทดลองค่ะ โอเคนะคะ ยายน้อยขอนำเสนออาชีพของยายน้อยกับวิธีการทดลองการกำจัดหญ้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ